ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนคนมีอาหารกินสัตว์ก็ต้องมีอาหารกินด้วยนะ <laughs> จะบอกให้ปทุมธานี
คนมีกิน
สัตว์ก็ต้องมีกินอ่า
สัตว์ทั้งหลายไม่อยู่คำฟ้า
คนไม่อด
สัตว์ก็ต้องไม่อด เพราะพิษภัยน้ำท่วมเป็นหลักกรมปศุสัตว์จึงจัดชุดสัตวแพทย์และจัดขบวนคาราวานส่งหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานออกไปช่วยสัตว์ที่ประสบภัยทั่วประเทศ
ปล่อยขบวนหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานของพระเจ้าอยู่หัวทั่วประเทศ ห้าล้านกว่ากิโลกรัม เชื่อว่าเกษตรกรที่ได้ ประสบอุทกภัยและมีสัตว์เลี้ยงเนี่ย จะมีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง
งานนี้คุณอิทธิสิริรัตยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน
กระทรวงมอบนโยบายให้กรมปศุสัตว์สัตว์เลี้ยงทุกตัวมีชีวิตต้องรักษาตัวเล็กตัวน้อยถ้าช่วยได้เนี่ยต้องช่วยรอดชีวิตทุกๆตัวอาหารแห้งอาหารเม็ดต้องให้ถึงอย่าให้สัตว์นั้น ขาดอาหารเป็นอันขาด
อยู่ในธีมเมื่อคนมีอาหารกินสัตว์ก็ต้องมีอาหารกินด้วย
วันนี้อุทกภัยทั่วประเทศรุนแรงด้วยความร่วมไม้ร่วมมือทุกหน่วยงานนายกสั่งการลงมาเป็นกรณีพิเศษว่าให้เจียวยา ลดขั้นตอน ให้ความช่วยเหลือถึงมือ ผู้เดือดร้อนเนี่ยไวที่สุด
นี่คือนโยบายของ
กรมปศุสัตว์
เราจะไม่ทิ้ง
สัตว์แม้แต่ตัวเดียว <laughs> สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าเมื่อคนเราไม่อดอยากสิ่งมีชีวิตที่เราเลี้ยงไว้ก็ต้องไม่อดอยากแถมมีสุขภาพดีด้วยครับขอให้กรมปศุสัตว์จง ประเทศไทยของเราจง <laughs> อุตสาหกรรมเกษตรกรรมก้าวล้ำคู่กันเทคโนโลยีเฉิดฉันผู้คนนั้นขยันเหลือใจ บ้านเมืองก้าวหน้าปทุมของข้างามกว่าเมืองไหนเทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใสมีใช้มีกิน โอ้ยข่าวดีๆกับพี่คำรณรวยจนไม่พูดแต่เราจะบอกว่าทุกชีวิตต้องมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านนะ <laughs> จะบอกให้ปทุมธานีบ้านเมืองก้าวหน้าปทุมของข้างามกว่าเมืองไหนเทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใส